ดูหน่อยแกแกโอ้แกไปส่งให้เขาแล้วก็ไอ้ไอ้คอสน้อยปุ๊บแต่ที่น่ารักจังเลยในในในที่มันที่แกเขาลงไปมันจะมีที่นั่งขวาใช่ไหมไม่ใช่พี่แต่ข้างขวา ก็ไปเปิดอ่านดูแล้วก็ไปเปิดอ่านไอ้คิวไม่อ่านเรื่อยๆแม่เหรอน่ารักจังนู่นนี่นั่น เออ เออขอโทษครับพี่อยากจะประกาศเลยว่าไอ้เนี่ยน้องกูเอง
พี่ชายของเขานั่นเอง
แต่ถ้ากูบอกน้องกูเองได้ไหมกูเป็นใครเนี่ยมึงอย่ามาเสือก
นี่แหละ ที่ฉัน
เอาเอาเอา
แค้นของแก
ถ่ายรูปไว้นะ
อย่างแก ต้องตายด้วยพลังของฉัน แน่จริงก็หันหน้ามาสู้กับฉันสักตั้งสิ
เย็ดแม่ อะไรเนี่ย อย่าเลยนะเกะมึงน่ามึงไม่อยากตายแต่มึง
อย่านะเกะ อย่านะกำ
อ๋อใช้ได้ผมแบบตาเด็กไม่ผมไหม
ไอ้
ไกลแล้วไกลแล้วไกลอีก
นี่วงเ
ฮะอะไรนะ
เนตรวงเด
จิวะอิทาจิ อุจิวะซาสึเกะ จิวะอิทาจิ อุจิวะซาสึเกะ จิวะอิทาจิ
อุจิวะซาสึเกะ
เฮ้ย เรียกชื่อกันอีกนานไหม จิวะอิทาจิ นะ ไว้ แก ต้องฆ่าคนในตระกูลของเราด้วย
เรื่องของกู
เก่งสักแค่ไหนจะมันความสามารถเป็นไง ยา
เบยพันปักษา แค่เขาอุตส่าห์ตั้งท่าตั้งใจ ไปหมดเลยทีนี้
เมฆวงแหวนกระโดดลองมือขวาอาจันทรา
ข้างหลัง ยืนยืนยืน
มีความสามารถบางอย่างที่ฉันทำได้ เจ้าน้องชาย
เดี๋ยว เป็นโซมารุยาขนาดนี้เราอิ อินุยาชาขนาดนั้น
เสื่อมจริง
เดี๋ยวครับขอเสียงตบมือด้วยครับ